さんこんにちはวันนี้อยู่ในรถกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะขอนำเสนอคำว่า ไม่ต้องเกรงใจก็คือご遠慮しないでくださいご遠慮しないでくださいเพราะว่าบางทีเราอาจจะต้องให้เพื่อนมานั่งรถเราเนาะแล้วเราก็อยากจะบอกเขาว่า เอ้ยไม่เป็นไร ไม่ต้องเกรงใจเราเลย ก็คือご遠慮しないでくださいคราวนี้บางทีเขาอาจจะมาบ้านเราหรือว่าเราอยากจะเลี้ยงข้าวเขาแล้วเราจ่ายให้ เขาก็จะแบบเฮ้ยอะไรวะทำไมไม่หารกันล่ะ ก็ご遠慮しないでくださいถ้าใส่โกะจะเป็นสำหรับลูกค้าหรือว่าผู้ที่อาวุโสกว่าเรานะคะ ถ้าเกิดว่าสุภาพน้อยลงมานิดนึงก็เป็น enryoshinaidekudasai enryoshinaidekudasai แล้วก็สำหรับเพื่อนกันนะคะ คนกันเองเราอาจจะพูดง่ายกว่านั้นอีกก็คือいいえいいえいいですよいいえいえいいですよいいえที่แปลว่า no ค่ะ แล้วก็いいですよไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราโอเค อย่าคิดมาก นั่นแหละค่ะ ก็สำหรับคำศัพท์ประจำวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า ไปทำธุระก่อนขับรถอีกแล้ว ส่วนใหญ่จะได้คุยกันตอนขับรถเนี่ยแหละนะ <laughs> มาแต่เนะแล้วเจอกันค่ะ